หาดอกไม้ใหญ่ๆมาติดมันจะเป็นลูลูกับลาล่าทันที อ๋อติดแล้วแต่เอาออกแล้ว อ่ะ ต่อไปจะอยู่ในวงของสตรีศรีสุโยไทยใช่ไหมคะหนูจะเล่นเครื่องดนตรีประเภทไหนคะ
ไม่รู้
คิดว่าชอบเครื่องดนตรีประเภทไหนเนี่ยในวงเนี่ยที่พี่ๆเขาเล่นกันมา
ชอบทุกเครื่อง
ทุกเครื่องเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกเครื่องเนี่ยเก่งหมดเลยเหมือนกับที่หนูเก่งกับพิณอีสานตกลงไหมอ่ะสู้ๆต่อไปขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันบอกว่าโรงเรียนที่เข้ารอบมีทั้งหมด5โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียนเทพศิรินทร์แต่ว่าในปีนี้เทพศิรินทร์ไม่ได้ขึ้นมาแสดงเนื่องจากว่านักดนตรีเนี่ยจะไม่ครบนะคะท่านอาจารย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ปีนี้เว้นไปก่อนเดี๋ยวดูปีหน้าว่าถ้าเทพศิรินทร์เข้ารอบก็จะเชิญมาเล่นเหมือนกับ4วงที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมคะชีวิตของคนเราทุกคนนะคะในยุคนี้มีแต่ความรวดเร็วมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความ ไม่ดิฉันคิดว่าความช้าๆน้อยลงแล้วในเรื่องของโซเชียลต่างๆที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราต้องเร่งรีบตลอดเวลาวันนี้ถ้าทุกท่านมานั่งฟังดนตรีที่น้องๆมันจะเป็นดนตรีที่เป็น ช้าๆในหัวใจท่านก็จะ หัวใจท่านก็เต้นช้าลงแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะเป็นอะไรไป นะคะท่านมีหัวใจของความเป็นไทยอันนี้คือรากเหง้า ของศิลปะวัฒนธรรมของชาติและพวกเขาเหล่านี้แหละที่เป็นผู้สืบทอด รากเหง้าศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่ต่อไปนะคะศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพขอขอบคุณ โรงเรียนสตรีศรีสุโยไทยโดยท่านผู้อำนวยการค่ะดร.สุปราณีไกรวัฒนุสรณ์และก็วันนี้ท่านอาจารย์ผู้ควบคุมวงท่านนั่งอยู่แถวนี้แต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านให้กำลังใจอยู่ด้านหลังขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ณัฐกัญญาเดชนาพรสิทธิ์ค่ะ อาจารย์บอกอาจารย์ไม่พูดอะไร ยินดีค่ะอาจารย์มาอยู่ข้างๆน้องข้างๆลูกศิษย์นิดนึงอาจารย์เป็นหมดเลยค่ะเป็นอาจารย์เป็นแม่บ้านเป็นแม่ครัวเป็นคนขับรถหรือยังคะยังขาดอีกอย่างอาจารย์ต้องเป็นคนขับรถแล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์ดรุณมีป้อมค่ะ เป็นอาจารย์ที่ควบคุมบอกว่าเห็นสาวๆสวยๆขนาดนี้นะทุกคนเหมือนขโมยมากๆเลยอยู่หลังเวทีไม่มีใครเหมือนผู้หญิงเลยใช่ป่ะ ใช่ไหมคืออาจารย์เก่งมากที่ดูแลแล้วก็ศูนย์ที่ศิลป์เป็นกำลังใจให้อาจารย์สร้างสรรค์เด็กๆสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นวัฒนธรรมของเราให้คงอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ทางธนาคารสามารถเข้าไปช่วยได้ รีบแจ้งมาทันทีเราจะเข้าไป ช่วยทันทีเลยนะคะ แล้วก็สังคีตสรานรมจะมีในเสาร์หน้าค่ะท่านผู้ชมจะเจอดิฉันติดกันอย่าเพิ่งเบื่อกันเสาร์หน้าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยใหญ่ โดยครูสั่งคำจานยอด พบกันเวลาเดิมคือ 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาวันนี้ดิฉันโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยน้องๆน่ารักทุกท่านจะลาท่านด้วยเพลงรักเพลงนี้ที่ทุกคนร้องได้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ